ทำไมหุ้นตกนักลงทุนเจ๊ง แต่เจ้าของดันรวยขึ้น และนี่คือความเหลี่ยมในตลาดหุ้นเหมียวแลนด์ สมมุติเราเป็นเจ้าของบริษัทเฮียเหมียวจำกัดแล้วกันนะครับ ช่วงหนึ่งเศรษฐกิจเริ่มดี หรือบริษัทเริ่มทำกำไร แทนที่จะเอากำไรมาปันผลให้นักลงทุน ไม่ดีมันเสียทั้งภาษีทั้งมีตัวหารเยอะ ต้องไปจ่ายให้ใครก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เลยเอาเงินมาปล่อยกู้ให้กับเพื่อนๆ หรือบริษัทนอมินี เพราะถ้าปล่อยตัวเองมันจะดูผิดสังเกต แล้วก็เอาเงินนั้นนั่นแหละ วนกลับมาซื้อหุ้นบริษัทตัวเอง นี่คือวิธีแรกที่ทำให้หุ้นพุ่งขึ้น ต่อมาวิธีที่ 2 เจ้าของอาจจะเอาหุ้นที่ตัวเองมีอยู่ไปจำนำเพื่อขอกู้เงินสดออกมา แล้วเอาเงินที่กู้มาได้เข้าซื้อหุ้นบริษัทตัวเอง เพื่อดันให้ราคาหุ้นสูงขึ้นไปเป็นรอบที่ 2 จากนั้นก็จะเริ่มเดินหน้าออกสื่อโปรโมทโครงการใหม่ๆ จะทำนู่นทำนี่ทำนั่น ให้หุ้นดูน่าสนใจ ทีนี้ครับพอเริ่มมีเหยื่อ เอ้ย หมายถึงคนทั่วๆไปนักลงทุนรายย่อยเข้ามาซื้อมาเก็งกำไรมากขึ้น ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นอีกเป็นครั้งที่ 3 ทีนี้เจ้าของที่รู้ตัวแล้วว่า ราคาหุ้นตัวเองมันสูงเกินไปบริษัทจริง ๆ ไม่ได้ทำกำไรได้มากขนาดนั้น ก็เริ่มเทขายหุ้นในราคาที่สูง แย่กว่านั้นก็คือ short sell ไปด้วย พูดง่ายๆก็คือถ้าหุ้นตกจะมีกำไรเพิ่มขึ้นไปอีก เอ๊ะ แต่ถ้าหุ้นตกไอ้หุ้นที่ตัวเองเอาไปจำนำไว้ตอนแรก ก็ต้องถูกเทขายด้วยอะดิ ก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าเทียบกันแล้วอะราคาที่ขายได้สูงๆมันคุ้มค่ากว่ากัน สุดท้ายหุ้นที่เคยโดนปั่นไปจนสูงนะครับตกกลับมาเหลือเท่าเดิม เจ้าของก็แค่เจียดเงินส่วนหนึ่งไปซื้อหุ้นคืนมา สรุปก็คือจะมีหุ้นเท่ากับตอนแรก แต่ฟันกำไรรวยขึ้นจากการปั่นราคาแล้วก็เทขายนั่นแหละ ถามว่าทำแบบนี้ผิดไหม ผิด แต่โดนจับถึงขั้นหมดอนาคตเลยไหม เออ ก็ไม่นะ เพราะว่าที่นี่คือเหมียวแลนด์ยังไงล่ะ <laughs> แล้วที่เมืองไทยของเพื่อนๆมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าล่ะครับ